ตุ๋นเตาถ่านนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ยายเก๋สิลองต้มจับฉ่ายเด้อค่ะ เมนูต้มจับฉ่ายนะคะ วัตถุดิบก็ได้เตรียมมาแล้วค่ะ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้น นี่ค่ะ หมูสามชั้นก็หั่นไว้แล้วนะคะ ผักนะคะ มีเห็ดหอม มีกะหล่ำปลี มีผักกาดกวางตุ้ง หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ ตัวนี้ขึ้นฉ่ายนะคะ เครื่องปรุงค่ะที่นี่ เครื่องปรุงก็มีเกลือ มีน้ำตาล กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียวเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องไปผัดทุกอย่างรวมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปก่อนค่ะ ใส่กระเทียมสับค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่ผักลงไปผัดนะคะ โดยการทยอยใส่ ทยอยใส่ค่ะ เอาให้ผักมันยุบแล้วก็จั่งเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้ใช้เวลานานในการถ่ายทำเดี๋ยวยายเก๋จะผัดให้ผักยุบ โดยการทยอยใส่ผักเรื่อยๆนะคะแล้วค่อยมาเบิ่งตอนตอน ตอนเอาไปต้มถ่านเตาถ่านค่ะ ตอนนี้ผัดผักก็ยุบลงแล้วนะคะ ตอนทยอยใส่ผักนั่นน่ะบ่ได้ให้เบิ่งเพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปตุ๋นค่ะ ไปต้มใส่เตาถ่านเพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวจะไปปรุงรสใน หม้ออีกทีหนึ่งนะคะต้องไปตุ๋นใส่หม้อ ตุ๋นเตาถ่านนะคะ ตุ๋นไปได้สักพักแล้วนะคะ สีสันกำลังสวยงาม ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงเนาะค่ะเพื่อให้สีสันสวยงาม ถ้าไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าน้ำผักเขาจะออก กำลังหวานกำลังดีเลยค่ะ ตุ๋นเตาถ่านค่ะ ตอนนี้ก็ตุ๋นได้ที่แล้วนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง หมูสามชั้นก็เปื่อยแล้วค่ะ สูตรง่ายๆเนาะค่ะ ต้มจับฉ่ายแต่บางสูตรเขาก็ต้มน้ำซุปก่อนนะคะ แต่ยายเก๋บ่ได้ต้มน้ำซุป ปรุงรสกลมกล่อมแล้วค่ะตอนนี้ได้ที่แล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นค่ะ